สวัสดีครับ น้ำตกละลานตาสวนยาเขียวขจีมะเขือเทศพันธุ์ดีมาไหว้แม่นาคีถิ่นนี้คืออำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ยินดีต้อนรับสู่ช่องประธานฮ่างนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้อยู่ที่อำเภอบ้านแพงนครพนมนะครับ วันนี้เรากลับมาบ้านแม่ยายนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษแต่เราไม่ได้ไปนอนบ้านแม่ยาย พอดีวันนี้เราจะมา เที่ยวนะครับพักผ่อนหน่อยว่าจะไปเที่ยวหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้บ้านแม่ยายที่สุดนะครับจะได้ประหยัดงบนะครับเมื่อคืนนี้เรานอนอยู่ที่นี่นะครับ โรงแรมอมรเทพนะครับของ อำเภอขุนหาญนะครับจังหวัดศรีสะเกษไม่รู้ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวไหนบ้างนะครับวันนี้เราจะไปดูกันว่าประธานจะไปเที่ยวที่ไหนเนาะก่อนอื่นเนาะตามท้องร้อง <laughs> กินข้าวกันเนาะครับ
ข้าว นะครับ
ครับเรา
กองทัพตัวหนึ่งท้อง
ไปดูว่าอะไรอร่อยอร่อยที่สุดในอำเภอขุนหาญนะครับผมเหมาะกับข้าวเช้าไปดูกันตามปะ
ในอำเภอ
ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่บ้านโพกระสังนะครับอำเภอขุนหาญนะครับห่างจากอำเภอขุนหาญไม่กี่กิโลเมตรนะครับผม เป็นร้านน่าจะเป็นก๋วยจั๊บเนาะเราเข้าไปดูดีกว่านะครับ <laughs> ว่าจะน่า ไอ้ตามมึงไม่ต้องใกล้ชิดขนาดนั้นเราเข้าไปดูนะครับว่าหน้าตาน่าทานไหม ก๋วยจั๊บขุนหาญนะครับเขาบอกว่ามีชื่อเสียงมากถ้าใครมาขุนหาญจะต้องได้กินก๋วยจั๊บถ้าไม่ได้กินก๋วยจั๊บก็มาไม่ถึงขุนหาญเอาละครับไม่พูดมากพูด ตัดออกเลยนี่นะ <laughs> เอาละครับ พูดยาวไม่ดีนะครับเอาตัดเลย เอาละครับไปดูกัน ตามกูก็ฟังอยู่หูกูก็ฟังมึงปากกูก็เมาทั้งหมดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั
คร
บัไอ้
บผมสวัสดีครับประธานฮ่างครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านก๋วยจั๊บกอนกว
ครับผม ขออนุญาตติดไมค์นะพี่เนาะโอ้ครับผม
ย
ขออนุญาตติดไมค์ครับโอ้โห
เออ
หยอกครับผม พอดีตอนนี้หิวข้าวอยู่นะครับ
ครับ
ผมเมื่อคืนนี้ผมนอนอยู่ที่โรงแรมอมรเทพนะครับแล้วก็มาเที่ยวขุนหาญอำเภอขุนหาญศรีสะเกษ
โอ้ ครับ ครับครับผม
ก็เลยถามคนแถวนั้นเขาบอกว่า ผมว่าหาอะไรข้าวเช้ากินเขาบอกว่า
อืมอืมอืม
ถ้ามาขุนหาญจะต้องไปกินก๋วยจั๊บที่บ้านโพกระสัง
ครับ อ๋อใช่ครับ
ถ้าไม่มากินก็เหมือนไม่มาไม่ถึงอำเภอขุนหาญก็ผมก็เปิด
อ๋อ
GPS มาก็ไม่ไกลเนาะจากอำเภอขุนหาญเนาะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลครับ
มาถึงเจ้าของร้านชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อตะแก๊สครับผมตะแก๊สร้านก๋วยจั๊บกอนกวย
อ๋อ ครับผมตะแก๊สเนาะ
ครับผม แมนครับก๋วยจั๊บร้านก๋วยจั๊บตอนกวย
ครับผม กล้วยแจ๊บผมได้ยินกล้วยแจ๊บจริงๆนะ
อ่ะ ก๋วยจั๊บร้านตะแก๊สก่อนกวยครับผม
อ๋อกล้วยจั๊บตะแก๊ส เอาผมลองพูดดิ กล้วยจั๊บเอาตามมึงลองพูดกล้วยจั๊บร้านตะแก๊สก่อนกล้วยเอามึงพูด เอา
ก๋วยจับร้านตะแคบก่อนกล้วย
กวยเอ้ย ไอ้รอบ
ไอ้รอบ
ก๋วยจั๊บร้านตะแก๊บก่อนกวย
ถูกต้องเขาบอกว่าร้านก๋วยจั๊บก่อนกวยคือร้านก๋วยจั๊บลูกสวย
ถูกต้องเนาะ โอ
ครับผมแล้วก๋วยจั๊บร้านตะแก๊สก่อนกวย
้ ครับผม เขาบอกอร่อยพี่แก๊สครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าผมอยากถ่าย บรรยากาศในการทำไปฝากพี่ฝากน้อง FC ผมนี่กรรมวิธีในการทำนี่ได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ยินดีครับ
เอาคร่าวๆก็ได้เอาคร่าวๆก็ได้นะครับเนาะ
โอเคได้โอเค
ครับผม ครับผม
มีทำให้ดูครับ
ครับไปดูกันไป
โอเคครับ
นี่ผักสดๆเลยเนาะ
อย่าไปบายนะครับมันจะร้อน
อะไรมันจะร้อน
ผักบุ้งไฟแดงครับท่าน
ผักบุ้งไฟแดง <laughs> ดีแล้วตามที่กลัวมึงมานะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ
เปลี่ยนเสียงเลยนะ
เปลี่ยนเสียงเลยครับผมลาวแตกโคกกันเลยครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมานี่ครับจะพามาเบิงว่ากระบวนการการเฮ็ดอันก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จของตะแกรงเฮ็ดแบบใดแต่ตอนนี้คาบนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวก่อนก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ครับ
ครับผม ครับ อ๋อทำก๋วยเตี๋ยวก่อนนี่ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
ครับ
ครับผมซองอย่างนี้ครับผมนี่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับมาเลยครับอันดับแรกครับผมอ้าวอันดับแรกที่จะได้ใส่กิน
ครับ ครับผมตัดก่อน
ตัดก่อนครับผมตัดซอนเบิงว่าข้างในมีอย่างแน่นะครับผมข้างใน
ครับผม ครับ เบิ่งนี่
เบิง มีอย่างไรครับ
เอาก็ไม่มีอะไรนี่
อยู่นี่ครับ
โอ้ยอกยอกยอกครับ
ครับผมข้างในนะครับประกอบไปด้วยเส้นนะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมอันนี้คือว่าน้ำปรุงนะครับน้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวครับผมอันนี้นะครับผมผงซุปครับผงซุปนะครับ
ครับ โน้น้ำปรุง ผงซุป
อันนี้ผงกะทิครับผงกะทิ
ผงกะทิ
อันนี้กระเทยเจียว
กระเทียมเจียว
โอเค
ครับผม
อะไรครับแล้วก็พริกน้ำปลาครับ
ครับผม
ครับตั้งเตาให้เดือดเติมน้ำประมาณ 400-500 มิลลิลิตรครับเดือดนะครับเดือดพุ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 ดนะครับผม
ครับผมหลังจากนั้นเราก็
ครับผม หลังจากนั้นเราก็มา
ใส่เครื่องปรุงก่อนใช่ไหม
ใส่เครื่องปรุงก่อนครับ
อ๋อ
อันดับแรกเลยครับ ครับผม
ถ้าไม่มีกรรไกรก็ฉีกได้เลยกินง่ายไปพกพากินง่ายเนาะ
ถูกต้องครับ ง่าย ง่ายครับใส่ผงซุปครับ
นี่ผงซุปเข้าไป
ใส่ผงซุปครับเข้าไป
นี่ครับ
อันดับที่สองนี่ใส่ผงใส่น้ำปรุงครับน้ำปรุงสูตรพิเศษครับก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมีความเข้มข้น
น้ำปรุง
มีความหอมหอมครับห่วยห่วยป่ะนี่เฮ้ย
นี่
หินหินห่วยห่วยห่วยนะครับพอนะครับน้ำปรุงไปแล้วครับผมน้ำปรุงตามด้วยกะทิผง
ครับผม อันนี้ทีหลังไหม กะทิผงตัวนี้
ท่านประธานจัดการกะทิผงครับกะทิผง
กะทิผง ฉีกตัวนี้เลยเนาะ
ถูกต้องครับ ฉีกซองครับ
ง่ายเนาะง่าย
ครับถูกต้องกะทิผงครับเดือดผุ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 ดตามไปด้วย
ตามด้วย
อยากสแต็กยังใส่ไปเลยครับ
อ๋อครับตามหอมหอม หอมหอม อะไร กูบอกมึงเอาหอม เป็นลมลูกน้องแบบนี้แหละ
<laughs> ครับผมตามด้วย
เอาต้องใส่ที่มันอันนี้ก่อนเนาะ
ใส่ที่อยากกินใส่เนื้อสด
หอมไว้ใส่ทีหลังเนาะไว้ทีหลังเนาะหอมนะ
แมนครับผม ใส่เนื้อลายครับใส่เนื้อลายเข้าไป
ครับผม
อยากจัดเนื้อครับอยากจัดเนื้อครับผมใส่นี่ครับ
ครับ ลูกชิ้น
ลูกชิ้นครับใส่ลูกชิ้นเราอยากก็ใส่ลูกชิ้นไปครับ
ครับผม
ครับผมปกติตาม
เริ่มหอมนะกลิ่นเริ่มขึ้นมาแล้ว
ครับผมตามไปด้วยครับ
นี่ครับ
นะครับตับครับเฮาอยากกินเนาะเฮาก็ใส่ไปครับจวดเลยครับพี่น้องเอ้ยอยากยังก็ใส่ไป
ครับผม นี่
ครับผม
อันนี้ทีหลังไหม
ให้เดือดเลยเดี๋ยวฉลังครับให้มันสุกจักน้อยนึงแมน
อันนี้ใส่เส้นก่อนเนาะแล้วค่อยใส่เส้น
แมนถูกต้องครับ
แล้วก็อันนี้พวกทีหลัง
แมนครับผม ประธานจัดเลยครับเส้นเล็ก
นี่มันนะครับ
เดี๋ยวครับว่าประธานเส้นใหญ่หรือเส้นเล็ก
ก็พอตัวอยู่นะ ไปได้ทุกจังหวัดอยู่นะ
<laughs> ไปได้ทุกจังหวัดอยู่นะโอ้ยเส้นใหญ่แท้ละใครว่าจัด
โอ้โทษพี่แกโทษ โทษครับ
เอาโอ้ยคำนี้เลย
จำนี่เก่าเนาะ
คำนี้ก็เอาพี่น้อยจัด
พี่แกบอกว่าถ้ากูอยู่นานเนี่ยกูเจ็บตัวทั้งวันเลยนะ
ครับผมจักหน่อยครับครับผมจักหน่อยก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม
โอ้ หิวนะ ก๋วยเตี๋ยววันนี้ผมจะกินหมดไหมนี่หลายอย่างจังเลย มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนาะ
หมด ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวอยุธยา
ถูกต้องครับ
แต่เป็นของแบรนด์ของพี่แก๊สนะนี่
ถูกต้องครับแบรนด์
อ๋อพี่ใช่ไหมนี่ตาแก๊สนี่
โอ้ตอนนี้นี่เวอร์ชันนี้ครับเวอร์ชันแบบอินเตอร์ครับ
โอ้ ถ้าถอดหมวกนี่เห็นรู้เลย น่าจะทำเป็นถอดหมวกนะ
เอาเนาะอันเนาะ
เขาจะได้จำได้
จำได้มันจะได้นัวมันวะ
มีทั้งก๋วยจั๊บมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะตาแก๊สนี่ไม่ธรรมดาเลย
ครับผม ผักครับอยากผักผักลอง
หั่นลงใช่ไหม
หั่นลงครับหั่นลง
แล้วแต่เราชอบ
แล้วแต่เราชอบครับจัดการเลยครับ หอมบ่
หอมจังเลย
หอม
ทำกินที่บ้านก็ได้เนาะ
ทำเป็นที่บ้านง่ายครับง่ายง่าย
มันเหมือนมีน้ำซุปมีอะไรเรียบร้อยนะ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องทุกอย่างลงตัว
สายแคมปิ้งหรืออะไรนี่ได้เลยนะ
อ๋อใช่ครับผมสายแคมปิ้งครับ
หรือว่าไอ้คนที่ทำงานโรงงานต่างๆอยู่หอพักอยู่แฟลตนี่เหมาะเลยครับมีกระทะใบเดียว
ครับผม แมน แมนครับแมนแมนเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายครับเดือดแล้วครับเดือดแล้ว
ครับ ครบครับ เสร็จแล้ว
อ่า ง่ายง่ายโอ้ย
โอ้โห
อ่ะใส่หอมนะครับมุนซืน
ม่วนชื่น
เออมุนซืนโอเค นี่แหละ
นี่
นะครับหน้าตา
ครบหรือยังเอ้ยอันนี้ลวกเสร็จแล้ว
อ่าลอง
โคลนได้ไหม
โครนโครนโครนเอา
โคลน ภาษาสวยเขาเรียกอะไรนะ
โคเลโคเล
โคเลโคเลโคเล
แมนบอโคเลโคเล
ชิมอันดับแรกชิมน้ำก่อนเนาะมึงกินเลยตามมึงเอาเก้าอี้มามึงเอาเก้าอี้มากูชอบมึงตรงนี้แหละตามเอาเสยผม
อืม
ชิมน้ำก่อนนะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว
โอ้ครับผม
ไม่ต้องปรุง
ครับ
เว้นแต่ว่าเราอยากได้เผ็ดก็ใส่พริก
อยากเผ็ดอยากเผ็ดเพิ่มใช่ครับ
แค่นี้ก็
สุดยอดเนาะ
รสชาติจัดจ้านมาก
จัดจ้านไหมครับผม
จัดจ้าน
แต่ท่านประธานใหญ่มาก็คงจะต้องเป็น นี่ครับท่าน
อ๋อต้องสมฐานานุรูปเนาะ
ต้องสมฐานะอ่ะโอเคครับนั่นฮะ
ครับ
เดี๋ยวผมเป่ากันครับท่าน
ว่ามึงเป่ามึงจะบอกให้ พอเถอะ
อืม อืมอืม อืม จัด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 
ถ้าสมมุติ FC ผม
ครับ
หรือญาติพี่น้อง
ครับ
สนใจ
ครับ
อยากได้นี่ติดต่อช่องทางไหน
อ๋อติดต่อได้ที่เพจอร่อยหลายๆ by ตะแก๊สครับ อร่อยหลายๆ by ตะแก๊สใช่ครับอร่อยหลายๆ
อร่อยหลายๆบายตะแคท
by ตะแก๊สนะครับ
เบอร์โทรมีไหมครับเบอร์โทร
มีครับผมเบอร์นะครับ 0854996600 นะครับ
ครับผม
0935474499 อร่อยหลายๆ by ตะแก๊สฝากไว้ด้วยด้วยครับเด้
และถ้าสมมติแฟนผมนี่เนาะแฟนผมนี่เพิ่งลาออกจากงาน
อ ครับครับผม ครับ
อยากเป็นตัวแทน
ครับ
จำหน่ายได้ไหม
ได้ครับผมก็
ก็ติดต่อที่นี่เลย
ถูกต้องครับสมัครในเพจได้เลยครับติดต่อในเพจเลยเราจะมีราคา
อ๋อ
rate ตัวแทนครับ
อ๋อ
ราคา rate ตัวแทนสามารถเอาไปทำกำไรต่อได้นะครับสามารถไปต้มขายได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอยากกินก๋วยจั๊บอร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผัดไทยเย็นตาโฟนะครับ
ครับผม ครับ ครบเลยเนาะ
ครบเลยครับอร่อยหลายๆ by ตะแก๊สเพจเดียว
อีกอย่างคือขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่บูดไม่เน่า
ใช่ครับผม
เราไม่ เร่งเรามากเกินไป
ใช่ครับ
ขายไปขายไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับนี่ครับนี่เป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือก๋วยจั๊บ
อ๋อ อืม
ก๋วยจั๊บกรกวยนะครับก๋วยจั๊บตะแก๊สก๋วยจั๊บอุบลนะครับซองแดงๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซอง35 3ห่อร้อยนะครับอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานี่ครับผม
อืม
ซอง35 3ห่อร้อยถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ขายดีมากๆเหมือนกันตัวนี้
อืม
ห่อละ25 บาท
อืม
มีอะไรให้บ้างครับมีนะครับมีเส้นให้มีหมูยออบแห้งให้
อืม
มี หอมเจียวให้มีผงซุปให้แล้วก็มีพริกผัดให้ด้วยนะครับผม
มีพริก ครับผม
เดี๋ยวจะพาทำตอนนี้นี่เดี๋ยวพี่สักหน่อยพี่พาทำให้ดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับเอา ครับผม
แล้วครับนอกจากนั้นนะครับเย็นตาโฟครับมีเย็นตาโฟด้วยเย็นตาโฟนะครับมีนี่ครับผัดไทยอ่างทอง
เยอะแยะไปหมดเลยพี่แก๊ส
โอ้ใช่ครับ ธรรมะศรีสะเกษนอกจากเป็นเขยศรีสะเกษอัตลักษณ์หนึ่งของคนศรีสะเกษคือเสื้อมะเกลือ
ครับ เพื่อ โอ้การแต่งกาย
โอ้ยมาน้องหล่ะเอ้ย เสือนี่
ครับผม
โอ
โอ้ขอบคุณพี่แก๊สมากโอ้เขาว่าราคาแพงนะผมเคยเห็นแม่ยายเล่าให้ฟังอยู่นะ
้ ครับผม ลองสิ เสื้อมะเกลือ นั่นแหละนี่เสือสามารถจ้ะนี่
โอ้ ผมบอกว่า
เอ้ ย มา
คนละสามารถเนาะ
คือบ่
คือโอ้โห้
คือ โอ เสือมะเกลือ มารับขวัญนะ
ขอบคุณครับ จะรับอะไรเนี่ยโหดมาหรือเปล่า
นะ รับขวัญรับขวัญเลยรับขวัญรับขวัญ ครับ มา นี่
ครับพี่แก๊สตอนนี้เรามาอยู่ที่วัด
ครับผม วัดบ้านขุนหาญครับอยู่ที่พระบรมธาตุเจดีย์ศรีขุนหาญนะครับผม อยู่บ้านขุนหาญตำบลขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ
ก็ไม่ไกลจากตัวเมือง
ไม่ไกลครับห่างจากตัวเมืองประมาณ8
นะครับผม
กิโลเท่านั้นเองครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูความขลังนะครับเพราะว่าถ้ามาขุนหาญเนี่ยมาที่วัดนี้
จะต้องมากราบ
ถูกต้องครับจะต้องมากราบขอพรที่นี่
ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องโอ้สุดยอดครับผม
ครับผม ครับ
ความขลังครับ มีองค์ร.5ครับมี สมเด็จพระนเรศวรครับผมเดี๋ยวเราไปข้างในกันครับ มาสัมผัสความขลังในใจนะครับของคนขุนหาญของลูกขุนหาญกันครับของเคยศรีเกตด้วยโอ้ยเคยศรีเกต
ครับผม แมนครับ ก็เหมือนเป็นลูกหลานศรีสะเกษครับผม
ถูกต้องครับถูกต้องครับผมไปเราไปกันครับ
ไปครับ
มาเลยครับ หลังจากที่เราครับผม
ครับ
มาด้านหน้าพระธาตุครับ
ครับ
เราจะเข้ามาข้างในกันมาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อันนี้คือพระบรมเจดีย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพระบรมธาตุเจดีย์ศรีขุนหาญเราจะมาข้างในกัน
อ๋อ ครับ เข้าไปดูข้างใน
เรามาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ครับ
ครับผม
หนึ่งในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเอาของศรีสะเกษเลยครับไปที่นี่เลยครับ มาครับผม
อ๋อ
สาธุลูกหลานครับผมมาจากทางบ้านแพงมาจากนครพนมครับผมมากราบไหว้ปู่ ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเฮ็ดหยังก็ให้รุ่งให้เฮืองครับรุ่งเรื่องครับผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อปู่สา
สาธุ
ธุ อธิษฐานในใจ
ครับ นอกจากเราจะอิ่มท้องแล้ววันนี้ก็ยังอิ่มบุญเลยนะ
ใช่ครับผมมาเลยครับ
ครับผม
พอมาถึงนี้ครับเราก็จะนี่ครับน้ำนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม
นี่อันนี้
อันนี้กระบวย
กระบวยนะครับ
ครับผมตักนะครับ
ทำจากกะลานะครับ
ครับ ทำจากกะลานะครับอันเนี้ยปกติแล้วคนเขาจะเอาน้ำนี้ครับล้างหน้าล้างตาไปอาบกินนะครับดื่มกินนะครับแค่เท่ามากกับ บางเทือเขาบอกว่าศรีสะเกษของแห้งของแห้งนะครับ
โอ้
วันนี้เขาบอกศรีสะเกษมีของเนี่ยน้ำนี่ครับล้างหน้าล้างตาใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นได้ครับท่านประธานจัดการเลย
กันคุณใสกัน มนต์ดำ ทำยังไงครับเอาไปข้างนอกไหมนี่
เอาไปข้างนอกครับไปข้างนอกมา
ข้างนอกเนาะอ๋อ
ตามมาตามมา
ไปรอไป
ตามไป
ตามด้วย
มา ลูกหลานนั่นแหละ
นี่ตามมันจะได้พ้นสักที ไปเสียตังค์เป็นแสนกับผู้หญิง เจอกัน2 วันเลยถอดทองที่แขนให้เลย
ตาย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 
โอ้ ยอมเลย
มาตามมาเลยมาเลยมา
ต้องรีบอธิษฐานเอาเนอะ
ลูกหลานคุณหารครับผม กินได้ครับดื่มได้ดื่มได้ดื่มได้ครับดื่มได้กินได้
ดื่มได้เนาะ อ้าว
หวานขนาดน้ำเลย
ครับว่าครับ
หวานออกส้ม
น้ำออกส้มๆครับแล้ว
สิ่งไม่ดีขอให้ออกไปเนาะ ติ๊กกันเนาะ
ขอให้สิ่งไม่ดีออกจากลูกจากหลานเด้อครับผม
คน ให้คนรักคนเมตตาเนาะ
ครับขอให้คนรักเมตตาให้แฟนคลับรักเมตตาประธานฮ่างครับ
ร่ำรวยเงินทอง ครับสาธุ
ไอ้ตามขอให้
คุณใสมนต์ดำก็อย่ามาก้ำกายเนาะ
คนเคราะห์คนโศกเร็วๆเด้อลูกหลานเด้อ
ครับผมสำหรับใครที่เป็นสายฮานะครับหรือว่าอะไรเนี่ยวันนี้พักไว้ก่อนเรา เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นวัดที่สอง
วัดที่สองครับเป็นวัด
ของอำเภอขุนหาญที่เราจะมาชม
ใช่ครับ ครับ
วันนี้
ใช่ครับเป็นวัดล้านขวดนะครับผม
ร้านขวด
วัดล้าน
อ๋อร้านขวดครับผม
ล้านขวด ไม่ใช่ขวดเป็นล้านล้านก็คือว่า แต่วัดเนี่ยครับประติมากรรมหรือว่า ถาวรวัตถุในวัดนะครับจะก่อสร้างด้วยขวด
ขวดพวกขวดเหล้าขวดเบียร์
ถูกต้องครับขวดเหล้า
แสดงว่าผมก็มีส่วนร่วมด้วยใช่ไหม
แน่นอนครับ
พี่แก๊สต้องมีส่วนหนึ่งในนี้แน่นอน
แน่นอนครับเขียวๆข้างบนแต่ถูกต้อง
ครับผม
<laughs> ไม่ใช่ครับวัด สิ่งปลูกสร้างในวัดนะครับจะทำด้วยขวดไม่ว่าจะเป็นขวดลิโพขวด M150 ขวดกระทิงแดง รวมถึง ขวดเครื่องดื่ม
ครับ
หนึ่งในสัญลักษณ์ของที่นี่เลยคือว่าหลวงพ่อต้องการให้ พวกเราตระหนักว่าสิ่งต่างๆที่พวกเรา กินดื่ม
ครับ
ที่มองว่าไร้ค่าไร้ประโยชน์
อ๋อ ครับ
เขาเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ได้แล้วกุศโลบายหนึ่งก็คือว่าเราหมดเงินไปเท่าไหร่แล้วโอ้โห
หมดเงินไปเท่าไหร่แล้ว
หมดเงินไปเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
จนเป็นล้านล้านขวดขนาดนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นกุศโลบายที่หลวงพ่อต้องการสื่อให้
รู้
สาธุชน
เนาะบางคน
ได้คิดถึง
ผมคิดว่าไม่เป็นไรหรอกดื่มแค่ขวดสองขวด2 ปี3 ปี10 ปีเข้ามาเป็นไง
ครับโอ้โหดีเป็นล้านล้านขวดเลยครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันข้างในครับว่ามีอะไรบ้างครับถาวรวัตถุต่างๆเนาะ
เป็นล้านล้านขวด ครับผม
ครับผมนี่เลยครับผมนี่คือเจดีย์กลางน้ำที่สร้างด้วยขวดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับข้างในเนี่ยมันจะมี องค์พระพุทธรูปเป็นหินอ่อนจากพม่านะครับเป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในไปดูความ
โอ้ แล้วก็
วิจิตร
ไปกราบไหว้ขอพรเนาะ
ใช่ครับผมไปเลย คือภายใน จะเจดีย์ศาลากลางน้ำของวัดล้านขวดนะครับผมจะเห็นว่านะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับผมภาพพิมพ์ข้างหลังนะครับภาพพิมพ์ข้างหลังก็จะเป็นฝาขวดนะครับฝาขวด
ทำมาจากฝาขวด
ใช่ทำมาจากฝาขวดประติมากรรมนะครับไม่ได้เป็นฝา
โอ้
M150 ฝาลีโพฝากระทิงแดงนะครับเป็นฝาขวดจิตรกรรมพวกนี้เป็นฝาขวดด้วยขวดทั้งนั้นเลยครับรวมถึงนี่ครับฐานพระพุทธรูปครับ ก็เป็นทำมาจากฝาขวดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวัดนี้วัดล้านขวดเป็นวัดที่ ดังชื่อดังของขุนหาญเลยเป็นวัดที่อยากให้พี่น้องFC ทุกท่านครับเข้ามาทำบุญมาทำกิจกรรมกันนะครับมาเที่ยวขุนหาญอย่าลืมแวะนะครับวัดล้านขวดอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ครับผมมาถึงวัดหลวงพ่อตาตนครับวัดบ้านสำโรงเกียรตินะครับเป็นพระตาตนเนี่ยเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของขุนหาญนะครับประธานฮ่าง
ครับผม
ครับผมแล้วชุมชนที่นี่นะครับเป็นชุมชนเขมรนะครับดู
ชุมชนเขมรเนาะ
ใช่ครับพวกเรานี่ครับธีมนี้เลยครับผมสโลง
เขาเรียกอะไรอัตลักษณ์บ่
อัตลักษณ์ใช่ครับอัตลักษณ์ของชุมชนเขมรนะครับ
การแต่งตัว ครับผม
วันนี้ประธานฮ่างมาถึงที่นี่นะครับ วัดหลวงพ่อตาตนนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ
ครับผมไป
ครับผมไปมาเลยครับมาเลยนะครับ ด้านในนะครับผมด้านในนะครับวิหารหลวงพ่อพระตาตนนะครับก็จะมีองค์พระตาตนอยู่ด้านในนะครับผมเดี๋ยวเราพาประธานฮ่างเข้าไปกราบพระ
ครับ
นะครับกราบหลวงพ่อตาตนด้วยกันครับ
ครับ โอ้ตาตนเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ตาตน ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ อันนี้ต้องจุดธูปไหมครับเนี่ย
ครับผมมีครับมีครับ ธูป5ดอกเทียน2เล่มดอกไม้1กำครับ อ่านนะครับธูป5ดอกนะครับเทียน2เล่มดอกไม้1กำ ครับผมหลังจากที่เราไหว้พระแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ไหว้พระขอพรนะครับกับพระตาตนนะครับพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ
พระ ตาตน
พระตาตนใช่ครับเป็นพระศิลปะขอมนะครับ
ครับผม
ตัวเนื้อทำด้วยขี้ผึ้งผสมกับเกสรดอกไม้ป่านะครับเพราะฉะนั้นวัดเนี้ยเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อ ครับ
นะครับหลังจากที่เราไหว้พระขอพรเรียบร้อยเราจะไปหากันไปเล่นน้ำแล้ว
รีแลกซ์นะ
รีแลกซ์แล้วครับผมไลฟ์สไตล์ครับไปหากินทุเรียนด้วย
ครับผม นี่แหละผมอยากไปนะ โอ้สุดยอดเลย
ทุเรียนพี่เตรียมทุเรียนไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฝาก FC ทุกท่านเนาะครับผมมาเที่ยวขุนหาญอย่าลืมแวะมาที่วัดบ้านสำโรงเกียรตินะครับมากราบพระตาตนนะครับ
ที่อำเภอขุนหาญ
อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นชุมชนเขมรนะครับวันนี้ประธานฮ่างกับประธานแก๊สครับวันนี้มาในรูปแบบของธีมนี้เลยครับ
จังหวัดศรีสะเกษ ครับ
ธีม เขยเขมรเขยศรีเกษ
อันนี้เขยเขมร
เขยศรีเกษนะครับอันนี้เขยนครพนมเขยบ้านแพงวันนี้นะครับฝาก FC ทุกท่านติดตามด้วยเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันที่น้ำตกสำโรงเกียรติเนาะครับผมไปกันเลย
ครับผม ครับตอนนี้เราได้ถอดชุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเรา
ถูกต้องครับเพื่อจะมาเล่นน้ำ
เล่นน้ำนะครับอยู่ที่น้ำตก
น้ำตกสำโรงเกียรติครับผมหรือน้ำตกปีศาจนะครับผมฝาก FC ทุกคนนะครับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติของอำเภอขุนหาญว่าจะเป็น น้ำตกป่าเขาลำเนาไพรนะครับ
ไหว้พระ
ไหว้พระถูกต้องครับทานของอร่อยทานของแซ่บตอนนี้เราจะมาที่น้ำตกแล้วนะครับเป็นน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับผมอยู่ที่บ้านสำโรงเกียรตินะครับตำบล บากดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเป็นน้ำตกที่ถือว่าสวยมากๆและมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับฝาก FC ไปทานห้างด้วยครับผมใครที่มาเที่ยวขุนหาญ
ครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมา ครับผม
ใช่ครับมาได้ครับที่น้ำตกสำโรงเกียรติครับ
ครับไปดูกัน
ไปเลย แซ่บไหมน้อง แซ่บปะแซ่บแห้งเนาะทุเรียนเนาะทุเรียนขุนหาญศรีสะเกษแซ่บไปเลย
ครับแซ่บ อร่อยทุเรียนภูเขาไฟ
โอ้ยแซ่บจริงแซ่บจริง
ครับต้องขอบคุณพี่แก๊สเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่
ครับผมยินดีเลยครับ
ให้ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ ครับ
ยอมรับว่าประทับใจนะครับ
ครับผม
ก็ผมว่าต้องมาอีกแน่นอนครับผมสนุกครับทั้งสนุก
ครับใช่ไหม อ่ะต้องมาครับต้องมาต้องมาครับผม
ครับ พี่แก๊สมีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับฝากด้วยนะครับผมฝาก FC ประธานฮ่างทุกท่านด้วยครับ
ครับ
กับผลิตภัณฑ์แบรนด์ตาแก๊สนะครับมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือรวมไปถึงนะครับเพจอร่อยหลายๆ by ตาแก๊สถ้าอยากกินให้แซ่บอยากกินให้นัวนะครับผลิตภัณฑ์คู่ครัวแบรนด์ตาแก๊สได้นะครับ
ครับผมอะไรนะเที่ยวอะไรนะจบเที่ยวอะไรนะ
อ๋อเที่ยวให้ครบ
จบ
จบ
ที่
ที่
ขุนหาญครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลา
ขุนหาญครับผม กันไปก่อนครับผมพบกันคลิปหน้า
ครับผมสวัสดี ครับ
ครับโอกาสหน้าวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ